หลังจากที่ผมลงคลิปปลอมตัวไปซ้อมทีมนะครับผมก็มีคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับผมบอกให้ผมนะครับว่าเอาทีมนี้เนี่ยไปลองชนกับตี้โค้ชเซียนของวาน้อยหน่อยได้ไหม อี พี นี้ผมจัดให้เลยครับผมผมก็เลยไปนัดวาน้อยนะครับผมให้เอาตี้ของโค้ชเซียนเนี่ยมาชนกับตี้ของน้องผมนะฮะซึ่ง อี พี นี้นะครับผมจะไม่ได้ลงไปเล่นนะครับผมรวมถึงวาก็จะไม่ได้ลงไปเล่นนะครับเราจะให้น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยรวมถึงโค้ชของฝั่งเขานะครับมาสู้กันนะครับผมแล้วผมกับวาเนี่ยจะเป็นผู้ชมนะครับผมและพอจบเนี่ยผมก็จะมาคอมเมนต์นะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นยังไงในความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะฮะแต่จะคุยกับวาแค่สองคนนะซึ่งการซ้อมทีมครั้งนี้นะครับเราแข่งกันในระบบ Best of Three นะครับผมหรือว่าโบสามนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็นัดวาไว้ประมาณสองทุ่มนิดๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มสี่นาทีแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปถามน้องๆกันดีกว่านะครับว่าพร้อมหรือยังแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะสองทุ่มแล้ววาน้อยทีมพร้อมยังน้อง
พร้อมแล้วพี่แล้วทีมพี่เอาไหวกับทีมโค้ชผมเปล่า
เอ้ยเราดูมั่นใจนะ
มั่นใจครับ
ทีมพี่ก็ไม่ใช่เล่นนะน้องก็ร้อยดาวนะ
แต่ทีมผมก็แบบมีเป้าหมายเป็น semi-pro นะพี่
ไม่อยากจะขิงนะแต่พี่แค่จะบอกว่าทีมพี่เนี่ยมีอ้อยเม็ดส้มทุกซีซั่นนะ
ผมว่าพี่ต้องเก็บขิงไว้ใส่โจ๊กนะพี่
เอ้ยเอามาใช้ตอนนี้แหละไอ้น้องเดี๋ยวรู้เลยอันนี้คือตอน draft เดี๋ยวเราไปฟังโค้ชกันก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอแบบเข้า in game เรามาคุยกัน
ใช่พี่
คลิปนี้ขิงเลยนะขิงแบบเต็มที่ได้เลยนะ
ได้ครับเต็มที่ครับผมไม่มีกักแน่นอนของผมก็ของพี่ใครมันแน่กว่ากัน
โอเค ได้ จัดไปน้องแยกก่อนก็ได้ไปไม่ไหวแล้ววะ
โอเคพี่
ไปเสี่ยมน้องกันก่อนว่าโค้ชฝั่งนู้นเขามั่นใจจัดเลยทีมเรามีโค้ชปะ
ไป ผมไปกับแรง
แค่แค่
เนี่ย
หืม
ไม่มีครับ
กิจไงกิจเป็นโค้ช
ไม่มีใช่ไหม กูเหรอ
ไหนไหนต้นกล้า
ต้องระวังอะไรฝั่งตรงข้ามเขาวะฝั่งเขามีตัวอะไรเก่งๆปะไม่รู้เลยใช่ไหม
แค่เห็นฮัลโหล
ไม่รู้เลยพี่เขาไม่นี่เลย
ไม่รู้
เอซิกแบนไงสจวตตีมี่
เขาไม่เล่นหรอกเราดีกว่าเฮ้ย
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เย้ ทีมเราเล่นนายาปะ
ผมผมว่าทีมทีมผมมาเล่นอะไรยากกว่า
อ่างั้นก็ตัดเลยเผื่อเขาปล่อย
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ไอตีมี่นะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
อุ้ยเอติมี่
สวยอยู่นะอีนิทายาพีกเนี้ย
ไม่ยาก
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ก็แพนด้าสวย
มีลิปโป้ลิปโป้ก็ออฟได้
ผมว่าแพนด้าพี่แพนด้าช้อยดีสุดละจริงครับ
แต่ ถ้าหยิบแพนด้ามาจะโดนลิปโป้แทนปะแต่เรามีฮายาอย่าไปกลัวส่วนออฟตอนเนี้ย
ออฟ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 
อยากเล่นอะไรเรียวมะลิกเตอร์ฟอร์เรนฟอร์เรนจะโดน Elandorr นะแต่ไม่หนักปะ
มันอยากได้ประเด็นพี่ตอนเนี้ยเขาเล่นอ่ะ
อ๋อก็กดเลยดีรออะไรอ่ะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการดับนะครับผม
ถึงเวลาโชว์แล้วน้องๆสั่งสอนโค้ชเซียนหน่อยดิพวกเราอะ
อุ้ย
มาพี่
มาเด
อันนี้พี่พี่พี่กิตคิดว่าแบบในเรื่องของการ draft พี่กิตมีมุมมองยังไงบ้างครับ
หมายถึงฝั่งตรงข้ามเหรอ
ทั้งคู่เลยครับผม
พี่เป็นคน draft อะดิ
อ๋อพี่เป็นคน draft เลย
<laughs> แม่งถามพี่มาเลย
เฮ้ย
บอกว่ามีโค้ชปะมันบอกไม่มีพี่กิจ draft เลยเอ้า
แต่ว่าโค้ชเซียนอ่าน draft ของพี่กิตขาดหมดเลยอะ
อ่าโอเค
แบบดักหมดดักได้หมดเลย
ถือว่า อันนี้ดักแล้วเหรอ
ใช่เขาเขาบอกเขาดักเขาพูดเขาพูดหมดเลยว่าแบบพี่จะดักอะไรแบนอะไรเขารู้หมดเลย
อ่า
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
โอเค งั้นเขาก็ต้องชนะแล้วล่ะถ้าเขาอ่านขาดขนาดนั้นน่ะของพี่คิดหนักแค่ตรง Elandorr เฉยๆว่าแบบแม่งจะเอาไป carry หรือว่าจะเอาไปแบบเล่นเปล่าวะแต่ก็ดูที่การเดินเกมอีกทีนึงนะครับ
ใช่ครับการเดินเกมครับบางกรตอนแรกพี่สู้เปล่า
จะรู้ไหมล่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะเล่นกันยังไงเหมือนกัน
อืมโดนไปทีนึงนะคร
มาเดมาเดเลนล่างสู้นะมาเดมาเดเลนล่างเอ้ยเดี๋ยวโซไม่เดโซไม่เด
ับมาดิ เฮ้ย เอ้ยไบโอมาดิ
อ่าข้างล่างข้างล่าง
เออมาดิ โดน
ข้างล่างสูสีข้างบนก็สูสีสูสีสองเลนเลยเนี่ย
จังหวะนี้ผมจะสวน เอ้ยฟอร์เรนโดนนะครับฟอร์เรนเอ้าเอ้ยโดนนะครับ
เอ้ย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 มีสวนมีสวน
โดนนะครับเอ้ย จังหวะนี้ผมจะสวน
ข้างบนเหมือนจะซวยว่ะ
ออฟเลนวาน้อยเทนมาครับผม
ใช่เหรอดูดิเล่น wave control ด้วยรู้นะน่าจะรู้แล้วแหละว่าจะโดนข้างบน safe แล้ว
เฮ้ยข้างล่างยังไงวะเนี่ยมีมุดครับมีมุดครับ Elandorr
เล่นกันดีนะเนี่ยมีแบบ wave control ก่อนด้วยอะไรก่อนด้วยข้างบนนี้ก็แช่อีกปะนี่
อย่างนี้ เออ อันนี้ป่ารับรอส่องออฟแล้วครับ
แต่คุณก็ไม่รู้นะแล้วแต่คุณก็จะโดนเหมือนกันนะ
ไอ้แพนด้าดักกลางแม่น้ำแพนด้าดักกลางแม่น้ำรู้ไหม
อ่าแต่ไม่รู้แต่ว่าตรงนั้นแต่ตรงนั้นเฮ้ยฟิกแล้วฟิกแล้ว
เฮ้ยตรงกลางโดน อุ้ยกี้อุ้ยหยองอุ้ย ฟิกเกอร์โยก
อย่าตื่นเต้นครับน้องๆข้างบนแค่เดินช้ากว่าแต่
นะครับผม
fight มังกรเนี่ยแหละคือวัดชิชาตา
โตโร่โตโร่รับตี
อ้าวอ้าว อุ้ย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 
อุ้ยโตโร่ไม่ไหวอุ้ย ฉีตบแม่งดิฟิกตบเลยเฮ้ย
สไลด์แล้ว
เดี๋ยว
ห้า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 แต่ฟอร์เรนไม่สี่ยังไงลำออกมังกรตัวนี้แต่ตัวโตโร่น่าจะตายก่อน
เอ้ยโตโร่ฟิกเกอร์
เปิดบัตรได้มังกรด้วยอ้าวเดินเกมดีแต่ว่า
เอ้ยโตโร่ตาย ยำกำหม่อม
fight แพ้นะครับน้องเราฟอร์เรนมาถึงข้างหลังแบบนี้ flicker ไปแล้วด้วยเฮ้ยฟิกดอกดีๆใจเย็นๆน้องโอเคเก็บสี่ครับแล้วได้ blue ด้วยก็ทีน้องต้องเหนือจากการดับมันอยู่ที่
มังกรรับ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้
team fight ว่ะ
การการอ่านอ่านอ่านดาบขาดยินไม่เอ้ย
เอาเอาแล้วข้างล่างโดน chain อีกเอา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 เฮ้ยอุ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 ้ยลั่นชุบเลย
อุ้ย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  เกมยังไม่จบครับพี่กิตครับผมต้นเกมครับผมเกมเขาวัดกันที่ป้อมครับผม
เอ้ย อันแน่
ใช่ใช่
ทำบนแล้วโอ้ยฟอร์เรนรับหนักมาก
โดนนะครับวาเลนคุณโดนนะครับคุณ
มันไม่สี่นาทีครับ
โดนตีป้อมนะครับ
ได้เล่นป้อมแค่ครึ่งหลอดละครับหลังจากนั้นนะครับคุณจะโดนดักทางกลับแล้ว
โอ้ยล้อมครับผมทีมกินไงล้อมครับ
ข้างล่างหนึ่งหนึ่งกันยาวเลยวะ
เอาวาร์ปครับผมคุณล้อมผมวาร์ปครับ
<laughs> วาร์ปได้ทีละคนครับผม
ตีไงบึ้มสาม
อุ้ยระเบิดคุ้มเยอะนะ เอ้ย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 เดินกลับบนช้านี่โดนดักนะเนี่ย
อุ้ยฉียังไงครับฉีอุ้ยตบสองตบสองตบสองเลยนะอุ้ยได้ตัวหนึ่งเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินติดกันสองคนเลยเหรอ
เอ
เหมือนจะซวยเหมือนจะซวยแล้วเสียป้อมด้วย
อ มาเว้
เอ
ย
แช่ยาวเลยวะ Elandorr ตัวนี้ โอ้แต่ว่า offlane
สามพันแล้วว่ะ
offlane เหนื่อยนะเนี่ยฟอร์เรนเจาะเกาะด้วย
เหนื่อย เหนื่อยอยู่พี่
วิวมาเป็นเจาะเกาะซะด้วย
มันต้องออกแทงล้วนปะ
เฮ้ยเหมือนจะโดนเหมือนจะโดนพลิกตบด้วยมาแล้ว
อุ้ยโดนโดนโดน
โอเค
อุ้ย
จ่ายปิกคู่
มังกรตัวนี้จะเป็นของใครครับ
จะวัดไฟมังกรอีกแล้วเหรอ
เหมือนจะใช่นะพี่
มาวัดสมัยแมนเหรอวัดสมัยแมนเหรอ
แต่ว่าเรามีห้านะครับผมฝั่งโค้ชเตมีห้านะครับใครได้
นี่ไงใครได้วะเหมือนจะแพนด้าได้เรียบร้อย Elandorr โดนปั๊บ
ย่ำกระหม่อมได้เหรออุ้ยย่ำกระหม่อม
อบสวย
อุ้ยโตโร่ทุบ
โอ้ยโอ้ยแพนด้าตายทายาลำยังยังป่าแลกป่ายังไงต่อไหมล่ะเหมือนจะได้เปรียบหรือเปล่า
อุ้ยหายาลำหายาลำอะไรวะ
ข้างบนฟรีข้างบนฟรีข้างบนฟรี
อุ้ยห้าสี่แล้วเนี่ยแบบแต่อุ้ยแบบนี้เสียเปรียบเลยครับผมห้าสี่แต่ว่าเสมอไฟนะครับแต่ว่าข้างบนฟอร์เรนตีฟรีนะฮะ แบบนี้ถือว่าเสียเปรียบเห็นเห็น มังกรเป็นของพี่ด้วยว่ะเออใช่อุ้ย
ใช่ได้มังกร
อืมไวโอส่วนไปดอกนึง
โดนเหลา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 แล้วเหลาแล้วโดนคนต่อด้วยครับผมจังหวะนี้หนึ่งแถมหนึ่งลดแลกแจกแถมสวย
เอ้ยไวโอไม่ยอมครับ ไวโอ
ห่วงป้อมเหรอจ้า
หนึ่งแถมหนึ่งว่ารถแรกแจกแถม
ลดแลกแจกแถมนะครับ อ่า
เออผมผมผมชอบคำนี้อ่ะพี่กิตผมขอซื้อครับ
อ่าแล้วตรงนี้ Elandorr ครึ่งหลอดยังไงเอาเอ้ยตายถึงตายแล้วเฮ้ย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 โดนโดนโดน
เฮ้ยไวโอ เฮ้ย
flicker ออกอีกเอาชิบหายฮายากูตายเรียบร้อย
เฮ้ยสวย
ปู่ฟรีจัดสามศูนย์นะปู่อะ สอง buff ด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยข้างบนยังไงอะ ฟิว
offlane กูแพ้
บอกแล้วครับลูกศิษย์วาน้อย
ปกติฟอร์เรนเขาก็ไม่น่าออก spear กันชิ้นแรกปะสมัยนี้
ถ้าถ้าเจอขี่มันมันออกเกาะคือแบบมันชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
ออกได้ อืม
ขี่มันตบไม่เข้าไงแล้วมันได้ลำ
อันนี้น่าลองสูตรละมั้งซ้อมไงซ้อมอืมแต่ฮายานี่ไปไกลแล้วนะห้าพันแล้วมั้งเนี่ย ห้าพันจริง อ่ายังไง dark นี้
โอ้ยตอนแรกไวโอนำฮายาเยอะนะฮะตอนนี้ฮายาสวนขึ้นมา
มีตีมี่แหละ
ใช่ใช่มีตีนี้
แต่พี่ว่าตีมี่ก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงนะเอาจริงอะ ไม่ไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ปะที่
อุ้ย ใช่ใช่พี่
แบบพาเพื่อนเดินเกมมากกว่า ไม่ใช่สไตล์หรือเปล่านะ
เดินใส่อะเดินใส่
นี่เล่นทรงนี้เล่นเปาตั้มก่อนไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยตายนั่นน่ะตายเลยนั่นน่ะเฮ้ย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 นิดนึงโอเค
โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโซโล่ อุ้ยไอ้ไวโอมา
สวย เฮ้ย
อืม เอ้
ฟอร์เรนกูหลุดปะเนี่ย
ยฟอร์เรนทำไรฟอร์เรนหลุดปะวะเอ้า
<laughs> ฟอร์เรนกูหลุดฟอร์เรนกูหลุดกูนึกว่ากูนึกว่าเชิง
ฟอร์เรนเน็ตหลุดครับ เอ่อพี่กิตว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่ phase late game นี้ทีมไหนแบบได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบครับผม
น่าทีมพี่
เพราะอะไรพี่
ตีมี่มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ละเฮ้ยมาแล้ว แล้วฝั่งวางมันสอง
มาแล้ว
carry ด้วยไง อย่าเล่นง่ายพวกฟอร์เรนอะไรเงี้ยจะเล่นยาก โอ้โหวิเดียวหายยังไวุ
อ้ยหายอย่างไวหายไวจริงโอ้
เงินสี่พันเนี่ยวูบอะ
โหวูบ วูบเลยพี่เมื่อกี้
แต่ป่าฝั่งมาโคตรจนเลยวะพูดตามตรง
จนจริงพี่
มันแบบเงินไปอยู่ที่คนอื่นหมดเลย
ความจริง มันมันมัวแต่เล่นออฟเกินไปแบบไม่ได้ฟาร์มปะผมเห็นแบบพยายามแย่มาเกินไปนะ
อืมน่าโดนแพนด้าเวทได้ไหมเนี่ยดูเงินแบบห่างเข้าใจแหละว่ามารังแกออฟออฟกูดูเล่นยากเลยแม่งเน็ตหลุดอีก
แต่มันรังแกแบบแย่เยอะเกินไปพี่บางทีแบบมันต้องแย่ให้ถูกจังหวะแล้วก็แบบกลับไปฟาร์มนะพี่แล้วก็มา timing ที่เหมาะสม
ทำช้าอ่าแล้วตรงนี้ยังไงครับวาน้อยมาแล้วยังไงหมื่นห้าเอาออกเฉย
อืมโตโลโตโลก่อไฟผมครับ
ออกเฉย
โตโลก่อไฟ
อ๋อ reset reset เฮ้ย
ขี่มาเติมครับผมภาพเดิมครับห้าสี่แต่ไฟจะจบเหมือนเดิมไหม ยังไงครับขี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉี่มาฉี่มาเอ้ยเอ้ยตีมี่ชุบเอ้ยตบแล้วตบแล้วใจเยอะใจเยอะใจเยอะแบบนี้แพนด้าย่ำกระหม่อมเอามาดิหนึ่งตัวสองตัวแล้วเอ้ยเชี่ยแรกเอ้ยฉี่ตายตายตายชัวร์ตายชัวร์ตายชัวร์หรือเปล่าตายชัวร์ลำโกโก้เอ้าไม่สวยเอ้าเชี่ยฉี่มันเอาจังวะฟอเรนมาหลัง
ขี่ ขี่ ขี่ก็ไปได้ ได้ครับฟิกเกอร์ยับกำ ยับกระบอก ไอ้ด้านล่วง ยังไงไม่ขี่เลย ไม่ขี่ เอาอย่างนี้โตครับอย่างนี้รอลำเลยครับผม เอลดอโอเอลปอยปอยปอเลนมาปอเลนมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
เข้ามา
Elandorr มาปู่จัดให้เรียบร้อย
เอลดอโอ้โห
เอาจริงมันก็แอบมั่วกันทั้งสองทีมเลยนะ
มัวอยู่พี่มัวของอยู่
แต่ฉี่ทำเยอะอยู่ช็อตเมื่อกี้
ใครบอกให้เองโซโล่ก่อไฟวะ
เฮ้ยนี่ สูตรใหม่สูตรใหม่น้อง
ไม่ใช่ออกอาโคนี่มาด้วยอะพี่สามเผาอะ
เฮ้ยจะเผาอะไรเยอะขนาดนั้นนะนั่นมันตัวแทงนะเฮ้ย
ได้หาเลยนะ <laughs>
อ่า พอเล่นทีมพี่มันสายลด cooldown อะน้องแปลกๆน่าจะลองของมั้งนี่
เอจิต
เออเอจิสเปียสามห้าเปอร์แล้วนะเนี่ยแต่ปู่เล่นดีทีมพี่อะ
เล่นดีจริงพี่
ยังไงดาร์กหมื่นห้าใครได้โอ้ยเฮ้ย
อุ้ยใครได้ ใครใครได้วะ
มองไม่ทัน
ใครได้อะมันไม่ขึ้นนะพี่
ไม่ขึ้น buff ด้วยใครได้วะเนี่ย
อ๋อแพนด้าแพนด้าไอ minimap พี่
อ่า
minimap
เอาจริงถ้าว่าสมัยนี่สาม object แล้วนะพี่ว่า
เออสาม object แล้วแบบป่าพี่ทำได้ดีกว่า
อืมชัดเห็นแบบเห็นได้ชัดเลย
หรือว่ามันรวยเกินวะพี่
แล้วช็อตนี้สอง object นะครับยังไงโคเซียน
โอ้โห
ทีมโคเซียนจะแก้ได้ไหมโซนไม่เข้าเลยนะไม่เข้าเลยนะวา
เอ้ยพี่กิตอะ
ปาบอลมาก่อน ไม่มาเลยนะยังไงทุบหรือว่าครึ่งหลอดเฮ้ยตายได้แล้วเนี่ยเออ
ได้ดันได้ดันบนครับผมอันนี้คือแบบต้องต้อง split ไปก่อนครับพี่
อ่าจะเสียสอง object นะคุ้มปะเนี่ย
ต้องปล่อยพี่ต้องปล่อยถ้าเอาอาจจะเสียห้าพี่อาจจะหนักกว่านี้
ไบโอเจ็ดพัน อีกนิดเจ็ดพันหกอะน้องเฮ้ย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 กลัวไม่ใช่ว่ะกลัวภาพนี้ไม่ใช่อะกลัวไม่ใช่ว่ะอันนี้แปลกๆว่ะอันนี้น่าจะปิง
เอ้ ย เฮ้ย ผมว่าไม่ปิงพี่ผมว่าแบบน่าจะอะดรีนาลีนสูบฉีดหรือว่าอะไรสักอย่างเลยพี่
มันไม่มันช้าแปลกๆเว้ยถ้าจะทำก็ต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างงี้แล้วป่ะอันนี้มันแบบมันมีหน่วงนิดนึงอะเหมือนมันปิงอะ อ่าแล้วข้างบนยังไงอะแล้วข้างบนยังไงอะอ่ะแล้วโดนเหมือนกันนะครับ
ไอ้ยข้างบนอะไรอ่ะ เฮ้ยล่วง เฮ้ย
หายนะครับ offlane มือหนึ่งบาน้อยอะแต่แปลกจริงช็อตเมื่อกี้คิดอะไรอยู่วะเอ้ยเอ้ยเหมือนชีอยากจะเล่นหรือเปล่าโอเคกลางแตกสวยบนเข้าล่างเข้าเทรดคนไม่ดีแบบนี้ป้อมแตกอีกปะเนี่ย
โอ้ยต้องปล่อยครับ ต้องปล่อยครับ อืมแบ่งคนดีๆนะครับน้อง
อ่า
แบบนี้พี่วาใจไม่ดีเด้อ
อ่าอ่าสูงแบบนี้ระวังนะครับ
ในบ้านครับน้องๆในบ้านครับน้องๆฟังพี่ครับน้อง
เล่นสูงแบบนี้ระวังนะครับ เดี๋ยวจะโดนนะครับ เขาไม่ได้ยินครับ คือฟอร์เรนนี่ต้องบิวทุกชิ้นนี่ต้องมีลด cooldown นะที่สุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก่อเกิดก็ได้นะเนี่ยเป็นสูตรครับ
ใช่ สี่ห้านี่มันห้าห้าแล้วพี่มันทะลุแบบ
เป็นสูตรครับผมอย่าลอกเลียนแบบครับ
<laughs> อย่าล้อเลียนแบบจริงพี่
<laughs>
อย่าล้อเลียนแบบจริงพี่อันเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown หรือว่ามันปรับใหม่แล้ววะ
ปาดอก cooldown สองวิ
<laughs>
ยังไงช็อตก็สิบห้าเล่นกันยังไงฟอร์เรนรับล่างอ่ามาเดมารับสามอะแล้วเจอแล้วเจอหมดอย่างนี้ยังไงเหมือนจะเห็นถึงสี่
เอ้ยข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง Elandorr
แบบนี้
Elandorr ซอยนะครับผมซอยนะครับเอาเอาไหลอุ้ยอุ้ยกลับได้ไปละเอ้ย
เอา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 เราเหมือนจะเห็นข้อมูลตรงนี้ครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดแล้วนะดาครึ่งหลอดแล้วนะวะ น้องยังไม่มองเห็นเลย
เอา เอา
ยังไม่เห็นอะไรเลย
อะไรครับ เอาผมเห็นดาครับเอาโดนล่อซื้อ
มาแล้ว วิ่งมาแล้วเก้าพัน เฮ้ยเก้าพันไม่ทันมองได้ซ้ำเรียบร้
เอาโอ้
อย
โห
รอสวย
โอ้ยต้องให้ต้องชมฟอร์เรนแล้วครับผมเล่นดีจริงๆต้นเกมนี้คือแบบโดนหนักนี่ก็คือมันต้องโดนอยู่แล้วเป็น Elandorr เจอกับกี่นะฮะพอแบบถึงช่วง phase ตัวเองที่แบบอันนี้ถือว่าทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วตอนนี้ทีมผมตกสถานการณ์ลำบากแล้วครับ
เหนื่อยอยู่เงินนำเจ็ดพันเนี่ยคลิปล่างคลิปกลางคลิปบนเข้าดูการทำ wave ครับผมดูการทำ wave ของทีมผมครับ
โอ้ยทำเว็บ ตามทางแบบนี้
ดูครับล่างไปก่อนตรงกลางตามต่อครับ
อืมบอกเลยว่าสามป้อม
อือหือข้างบนเหลือสามพันอันนี้เหมือนจะแบบไม่ทำบนแล้วนะดูทรงนี่เหมือนจะเอาจบนะเนี่ย
เอ้ยโอ้ยจีตก
ยังไง flicker ตบฉีโอ้โหเข้ามาแบบนี้หายไปอย่างรวดเร็วพอดีของเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟอเรนจะตายมีเกิดแล้วด้วย
โอ้ยจีหาย อุ้ยอุ้ย
ยังไงอะมีมวบตีมี่เข้าไปตดกลางวงล้อมเออเออโอ้โหหายยังไงเหลือโตโร่อยู่ตรงกลางวงล้อมเรียบร้อยหายเหลือไวโอคนเดียวแล้วจังหวะนี้คาร์บอเกมมิ่ง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไวโอ อุ้ยหาย อุ้ยเกิดกี่ตัวเนี่ย ไวโอไวโอหนึ่งห้าไม่ถือว่าลง
หนึ่งวี ห้า มีอยู่จริงไปเลยละกันเกมแรก
เอ้ย เจ็บใจนะ เจ็บใจจริงครับ
เมื่อปู่แม่งโคตร impact เลยว่ะเกมนี้
อิมอิมแพคจริงพี่โอ้โห เสียชื่อหมดอ่านอ่านดาวสขาดครับผมแต่ว่าแพ้ครับพี่กิต
มันก็อยู่ที่วิธีการเล่นด้วย ดาบก็เป็นส่วนหนึ่งไงแต่ตอนต้นเกมก็เล่นดีนะทีมวา
โห ปู่ปู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่
damage เหรอสี่สิบเก้าจุดเจ็ดมันเอาเยอะจริงปู่เกมนี้หยิบมาคุ้มเลย
เออ สิบเปอร์เซ็นต์มันเล็กคนเดียวเลยแล้วเนี่ย
อ่ะมาเดี๋ยวเรากลับมาเจอเกมสองนะน้องขอให้เป็นแบบสกอร์หนึ่งเท่านะจะได้มีเกมสาม
ครับพี่กิตครับผมทหารยังรบไม่หมดจะเพิ่งนับศพทหารครับพี่
จัดไปเดี๋ยวเจอกันน้องไป
เครียดจัด
เอาตีมี่ออกไป
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
เดี๋ยวพี่บูทใหม่ให้เลย van นะครับ อย่างนี้น้องผมตัวเมนนะครับ
คุ้มอยู่ van หนึ่งตัวตรงกลางเรา
van
อีกี้
มีลีเลียนะเขาน่าจะได้ลีเลียปะถ้าเราหยิบแวน
ไม่ไม่อีกี้เรายังไม่ใช้
อ่าจะหยิบเลยเหรอไอ้ขี้แวนนะนะ
เราได้นะครับ
ไม่เหนื่อยใช่ปะเจ๊อ้อยอ่ะ
เอาเอาจอไหมเอาจอไหม
ยากเอาเรื่อง
เอาลีเลียไหมล่ะลีเลียแวน
เขาเล่นโตโร่ไปแล้วไงเขาเล่นโตโร่แล้วเขาเหลือต้นไม้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ก็จะโฟกัสผมอีกอะไม่แบบ
แต่ต้นไม้
ปลาหมึกปลาหมึก
เดินได้
ไม่กล้าปะล่ะถลุงแม่ง
มันเยอะไปฮะ ปลาหมึกครับปลาหมึกเออดิ
เราแบนได้เราแบนได้เอาหมึกออกไปเอาหมึกออก
แบนนะแบนทิ้งเลย
อ่าเออใช่ใช่ได้ได้
เออเอาหมึกเอาหมึกเอาหมึกมาเอาหมึกมาแล้วแบนฟอร์เรน
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
แบนแบนแบนไปเลยไหม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
อีกี้เลย
แต่เราไม่มีตัวจับมูลาดปะเอามูลาดออกไป
ก็
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่าย
เอาคีร่ามาก่อนเอาคีร่าก่อน
ไอ้คิราริโป้ครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เอาไงเอาไงเอาฉลอดไหมหรือว่าไงพี่
ได้ได้ได้
โอเคอ่ะหยิบมา ไปสองตัดไหม
ยากนะยากนะยากนะ
จริงๆมันมีเลียวมาเลียวมาอีกตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวไปดูการเดินเกมในเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ไปให้สองศูนย์จะจบไป เลย
มาพี่
เป็นไงตามทีมพี่แปลกไหม
ทีแปลกพี่
จริงๆถ้าเปลี่ยนชาลอตเป็นเลียวมานี่พี่ว่าวาโดนแล้วนะแต่ว่าน้องบอกว่าอยากเล่นพี่เลยจัดให้
เออทีมผมเกือบใจเสียเลยพี่
ใช่ไหมถ้าเป็นเลียวมา
ไม่ใช่พี่แบบน้องๆโดนโค้ชสวดพี่
เตรียมตัวให้พร้อม
อ๋อ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
พี่กิตออกมาทีมทีมโค้ชผมจะทีมแตกเอาเลย
กูทำทีมโค้ชแตกเหรอก็แย่แล้วไม่เกี่ยวปะวะ
ก็ก็เมื่อกี้เข้าเข้าไปเข้าไปเขาเขาสวดลมแบบว่าแบบปัญหาเดิมแก้ไม่หายอะไม่งั้นเปลี่ยนตัวนะไม่งั้นแบบพี่ต้องเปลี่ยนคนเล่นแล้วนะน้องอะไรเงี้ย
ก็แค่กดดันเฉยๆหรือเปล่าจะได้ตั้งใจไง
สวดจริงพี่ ไม่ใช่แบบพี่กิตตบทีมโค้ชผมทีมแตกอะโค้ช
ก็แย่แล้ว ดูเกมดูเกม
โอเคครับ
เราซ้อมมาตั้งเยอะมาทีมแตกเพราะทีมพี่ก็ไม่ใช่ปะวะ อันนี้คือแบบลองเหรอหรือว่าใช้อยู่แล้ว zata กับโดเรียเนี่ย
อันนี้เหมือนเหมือนจะแบบ น้องไม่ค่อยกล้าเล่นพี่เลยแบบ <laughs> ให้น้องเล่นคอมที่แบบบวกไปเลย
อ่า
เหมือนเกมที่แล้วแบบโลไม่ค่อยกล้าเล่น
อ่ายังไงตรงกลางยังไม่สี่โอเคเฮ้ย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 
อ่าอย่างข้างล่าง อุ้ยข้างบนเกือบแตกอะ
เฮ้ยเฮ้ยได้เหยียบหนึ่งทีป่ะน่ะเฮ้ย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  โดนนะเนี่ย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 หนึ่งชุบจึ๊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 บอืม
อย่าเดินอย่างนั้นอย่าเดินอย่างนั้นน้อง ไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยกระโดดลงบ่ออุ้ย
ถ้าเชนทันนี่บอกเลยว่าฝันดีเอ้ยข้างบนดุจังวะเอ้ยสกัดนันติแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ไม่ดีครับผมสกัดเปิดตีแล้ว
มีแน่มีแน่ตรงกลางมีเรื่องแน่แลก
ยังไงอย่างนี้แรกครับผมอย่างนี้แรก แรก
แลกดาร์กเหรอ คุ้มเหรอ
แรกแรกแรก
ตาตาสี่เลยด้วยนะเผื่อแบบเล่นไง
ไอ้สกัดแพ้ชาลอตเหรอพี่
ที่ว่าสูสีว่ะ
มันลำสกัดไม่เข้าปะ
อืมทำไม่เข้าแต่ถ้าถ้าสวนอะสกัดอะชนะ แต่ตรงนี้มันทำไมมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววะโอเค ก็
นั่นแหละดิ
อยู่ที่เชิงได้อีกทีหนึ่ง
โอ้กดกลับเลยฮะ
zata นี่คือจะดักกลางอย่างเดียวมันฆ่าลิเลียได้เหรอไม่น่าได้นะ
มันมันต้องไปเล่น van ปะ
ใช่ใช่ อ้าวยังไงยังไงยังไงบินแล้วบินแล้วสามสี่เอ้ยเรียนติทันหรือเปล่าเรียนติอีกรอบแล้วพัดจังหวะนี้พัดสองสยองเลยหรือเปล่าตรงกลางสาม
ยังไงอะบินเลยเหรอเอาบินเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ ยน้อง อุ้ย
วี เอส ห้าแต่ว่าไปแล้วครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
โอ้โห เรียบร้อยครับบินใส่ปลาหมึกครับ
<laughs> ของชอบเลยบินใส่ฟ้าพึกเกาะขาวหาย
โอ้ my god บินใส่ปลาหมึก
เอ้ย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 แล้วเข้าป่าต่อนะนี่คือคือสลับเลนเลยเหรอเอาแบนไปเจอสกัดแทนเฮ้ย
เฮ้ยเป็นอีกทำไรวะ
ได้อยู่นะเนี่ย หาไงหาเล่นไง มาไกลต้องหาอะไรสักอย่างเปล่า
อีกาบินใส่ปลาหมึก
อุ้ย
เอาแล้วเอาอีกแล้วตอนนั้นกูไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอเค
มันต้องเล่นแหวนไม่ใช่เหรอวะหรือว่าใช่เหรอ
แบบ มันลีเลียได้ไงมันคุมกลางไงโป๊กโดดออกโป๊กโดดออกไงเดินยากถ้าไม่มีข้อมูลอ่ะถ้าเจอเลนช้ากว่ายิ่งแล้วใหญ่เลยแต่เหมือนจะมีแล้วนะข้างบนเนี่ยสี่คน
ไอ้แก้วกดอย่างนี้เลยเอ้าโผล่อย่างนี้
แต่ไม่น่าได้อะไรนะ
ไม่น่าได้เป็นบาง อย่างนี้ต้องไปแบบต้องไปชะลต้องเอา zata ไปเล่นกับชาร์ลอตอะผมว่าน่าจะได้บุกอยู่
ตายยากนะชาลอตอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จะฆ่าน่าจะต้องใช้สองอันติเลยหรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้ยังไงดัก ดักนานดักสวยยังไงแต่ว่ามีคนสวยหรือเปล่าโอ้โหเชนโคตรสวยทั้งพัดทั้งเหยียบทั้งสตัน
เอ้าดอเรียโอ้โห แบบแบบนี้ทีมพิกิตพูดเลยครับผมอย่าเพิ่งใจเสียน้องอย่าเพิ่งใจเสีย
ครบเลย <laughs>
ใจเสียแล้วครับ
ไปแล้วนะป้อมบนไปแล้วนะว่า
ป้อมด้วย ครับพี่ผม
ต่อสองป้อมเลยปะเนี่ย
ผมอุ้ยสตาร์สตาร์ยังไงไปแล้ว
บิน บิน ได้ครึ่งหลอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจริงดิ
โอ้ยดอลอติอติบินต่อ
เอาจริงเลยเหรอ เฮ้ยแต่มันต้องใช้เวลาในการบินนะเรียบร้อยตกเครื่อง
โอ้ย
ออยอันติแล้วหายสอง
โอ้ยหกศูนย์คูณสวัสดิ์ครับผมครึ่งโหลแล้วครับพี่
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ไม่ไม่เย็นแล้วครับผมนี่
<laughs> เอาจริงพี่ว่าการที่โค้ชแบบมาปรับเปลี่ยนอารมณ์มูดระหว่างการซ้อมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าใช่พี่ผมว่ามันมันต้องมันต้องไอ
มันต้องคุยกันหลังเกมจบหรือเปล่า
ใช่มันต้องโดนสองศูนย์ก่อนอะไรนะต้องแพ้ก่อนแล้วค่อยสวดพี่ ผมก็มองอย่างนั้น
เราเข้าใจว่าซีเรียสแหละแต่ว่า
โอ้
ต้องซีเรียสให้ถูกเวลาหน่อย
ใช่ใช่
บางทีแบบจริงจังเกินไปมันเป็นการบั่นทอนกำลังใจเฉยไป
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยยังไงอ้อยโดน
สวยครับ
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีเรื่อง
อุ้ยได้คืนมาหนึ่งเว้ย
ลิเลียโดนลิเลียโดน
ใจสู้หน่อยเว้ยน้องอย่าเพิ่งใจเสียเอ้ย
อุ้ยฟิกตบเลยเหรอตึงเกิน นี่ไงพัดสองสยองขวัญ
การบอกว่าไม่ไหวแล้วเว้ยขอใส่หน่อย
หาช็อตทับไง make play make play แต่มันเป็นคีล่าดิ แล้วเดินบุกป่ารัวๆอ้อยเล่นโคตรยาก
อืมเรียบร้อยอย่างนี้ต้องยอมครับ
เล่นฟรีเกินคีล่าเกมเนี้ยเกมนำอ่ะ
ใช่ใช่โหแบบ
แบบตัวแบบชนะหมดเลยอ่ะ
เดินไปไหนก็ต้องถอยอะพี่
เออ
เหมือนบอสแมปอะพี่
ยังไงข้างล่างเอ้ยซาตาดักมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าบินขึ้นยังไงแต่ว่าไปแค่ครึ่งหลอดแล้วเรียนตีรอบหนึ่งสองอุ้ยสวย
ตาอุ้ย อุ้ยห้าสแต็ก โอ้ยบินบินที่สองอุ้ย
อุ้ยบินตึงบินตึงแต่ใช้คนเยอะไปหรือเปล่าข้างบนโดนลุม
เอาเว้ย ถ้ากันได้ก็ถือว่าโอเคนะแบบไม่ตายนะวงเล็บแบบไม่ตาย
ข้างบนนี่เหมือนจะโยนโยนแล้วนะทีมพี่เนี่ย
เอ้ยสวย แบบนี้ได้อยู่
แต่พี่รู้สึกว่าพี่ดาร์ฟลิเลียมาเกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยฮะ เอามาแต่คุมกลางอ่ะเหมือนเป็น sup อ่ะ
ก็หยวนๆกันให้บ้างแค่นี้ก็เป๋แล้ว
เหมือนน้องเมดไม่เล่น sup อ่ะตอนนี้แต่ว่าอย่างนี้แหละจุดประสงค์หลักคุมกลางต้นเกมให้คีล่าออกมาเดินเกมพอ
โอ้ยลิเลียนี่คือแบบมั่นใจจัดรองเท้ารองเท้ารถกูดาวพี่แบบคือคือ
เน้นบ่อยไงเน้นบ่อย ไงข้างล่างมาละหนึ่งสามสี่ห้าเฮ้ยเอาตายเลยเหรอ
อ๋อแล้วตาตาเฮ้ยตาตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนอย่างนี้โดนเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้บินตึงนะเนี่ย shutdown เฮ้ย comeback comeback
แลกแลกแลก object ด้วยครับช็อตนี้
comeback แน่ ไอ้มันบินโหดนะเนี่ยซาต้าคนเนี้ยใช้ได้เลยอะ
โหดโหดโหด
มาเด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 
เฮ้ยสกัดจะไปยุ่งกับมันนะเว้ย
แรง object ครับ
เฮ้ย เมดคุมเกมว่ะแต่แต่เมดเขาเป็นกัปตันทีมพี่
ตึงตึงบินตึง อ่าเล่นดี
ใช่ใช่เป็นคนคอหลัก
เกมนี้เอาเรื่องเลย
บินสองรอบโชว์ไปทีตาต้า
เฮ้ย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 ต่อยสามปะเนี่ย
เฮ้ยสกัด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 หุยทุบหุย
บับอุ้ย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 เอ้าแต่ปัดแต่ปัดแบนออกแบบนี้เหมือนช่วยหรือเปล่าอุ้ยแต่ลีเลียเหมือนจะตายโอเค
หุยอะไรวะ อุ้ยเชี่ยซาต้ากูตายอุ้ยได้ลิเลีย
ยังไงเหมือนอ้อยมามาแล้วครับผมข้างหลังโคตรมั่วโคตรนัวอุ้ยไหว
อุ้ย อุ้ยชาลอตตาย
ไหวเฉย
อุ้ยไหวว่ะ
มาแล้วอย่าคืนความได้เปรียบน้องตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
อย่างนี้คืนครับ
มาวะยังไง ไปแล้วครึ่งหลอดลำไปทีนึงอือได้ครึ่งหลอดคีล่ามา
อืม
เหมือนเริ่มไม่ค่อยกล้าเล่นกันแล้วนะ เหมือนทีมพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโยนไปเยอะละต้องต้องโฟกัสแล้วว่ะส่วนทีมวานี่น่าจะกำลังใจมาดูไม่ค่อยแผ่ว
เริ่มมาแล้วพี่เริ่มมาเริ่มมา
เริ่มเริ่มเดินสูง
กัปตันทีมเขาชงให้ไงพี่
แต่แต่เล่นดีแบบเกมตามก็แบบ กล้าเล่นอะ
มาทำ
ซาตาไลช็อต แต่เหมือนตรงนี้จะโดนคุม object นะ ยังไงล่ะ dark ไปแล้วนะแต่มังกรยังไม่ได้เปิดเลยบินแล้วซาตาบินแล้วแล้วพัดเลยเหมือนจะกดล้างไปแล้วโฉบไปหนึ่งทีเอาตัวแบกตายให้เขาจบเลยนะโอเคอย่างนี้ได้ก่อน
ยังไงครับตอนนี้ อุ้ยเฮียบินแล้ว พิกเกอร์
ได้หรือเปล่าเฮ้ยจะกลับมาเล่นเหรอเอาเหรอ
เอาดิ
จะเอาอ่ะเอาอ่ะหมึกพัดไปแล้วด้วยสกัดมายังไงต่อยไม่โดน
มาดิ ปลาหมึกปลาหมึกไม่มีอติแล้วนะปลาหมึกไม่มีอติแล้วนะปลาหมึกไม่มีอติแล้วนะ
ครึ่งหลอดอย่างนี้
ตาตาไปแล้ว
มาแล้วซาต้าไปถึงข้างหลังอุ้ยสกัดปัดแต่ว่า
อุ้ย อุ้ย
เลียนติอีกรอบหนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังแตกข้างหลังแตก
ตาตาสองที อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
เอ้าซาต้ามาทำเหมือนจะบินรอบสองไม่ขึ้นหรือเปล่าวะมองไม่ทันแต่ตอนนี้
อุ้ยอ้อย
van ยังฟรียังไงเหลือสามคนสาม
อุ้ย
วี เอส สี่
บินสองรอบเลยพี่เมื่อกี้บินสองรอบเลย
ไม่พอ นี่ van ยังไม่มีกันเวทนะนี่
แต่ไม่พอ
ไม่ออกด้วยดูดิ ถึงตัวแต่ไม่ตายไปบนเข้าเว็บล่างเข้ายังไงดีครับจังหวะนี้จะเทรดคนอย่างไรเอาอ้อยไปบนเอาเพื่อนมาล่างแล้วพัดจังหวะนี้ไปเลยครับผมเลนล่าง
อุ้ย ล่างปล่อยเลยครับ
เว็บหมดสิบสามนาที ได้เป็นหนึ่งบาแลกแล้วครับพี่
เฮ้ย สู้ๆครับน้อง
จริงพี่ว่าทีมไฟทีมมาทำได้ดีนะหลายช็อตขนาดเงินตามมาเนี่ย
แต่ว่าผมว่าแบบพวกเวฟอะไรไม่ค่อยดีป่ะ
อืมทำเว็บไม่ค่อยดีแต่มันเกมตามได้แหละทำยาก มีกีฬามเดินดิเอาป้อมบนแล้วมั้งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงสตาร์บินมาแต่ว่าดูเลียรีให้แล้วแต่ว่าสไลด์ออกไปไม่ตายแล้วชาลอตเข้ามา
เฮ้ยซาต้า เรียห้าสแต็กว่ะ อุ้ย
flicker ไปก่อนเลยสกัดแล้วตรงนี้ยังไงอ้อยเข้ามาข้างหลังเอ้ยอ้อยสวยจัด
โอ้ ย ไปมาไปมา อุ้ยได้แหวน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่ามีเกิดนะครับจังหวะนี้ยังไงโดนลุมเข้าไปแต่ตายเฮ้ยสวยอยู่อ้อยอะ
เฮ้ย เฮ้ยได้ตัวหนึ่งโอ้ย ได้อยู่นะ
แวนเสียเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 บินอีกรอบแต่ว่าติดกลางทาง
อุ้ย ก่อนจะเกิดแล้วครับผมน่าจะ พลิกเกมไม่พลิกก็ช็อตนี้แหละครับผมวัดใจแล้วครับ
ตัดสินกันตรงนี้แหละครับ พี่ว่าทีมมาเล่นทีมไฟดีอาจจะลาดก๊อตได้หรือไม่ก็อาจจะได้ก๊อตด้วยซ้ำ
ที่เกมที่แล้วที่ผมลาดเอาเก็บพี่ไม่ได้เลย
มันซาตายรอบนี้บินใส่ก๊อตแม่งเลย
ยังไงครับคุณจะวัดหรือว่าอุ้ย
โป๊ก ระวัง
ฟินิกร้องอ่ะ
ระวังโป๊กสองแล้วกันนะครับบนทำก่อนน้องไม่ต้องรีบเปิด ถ้าคนกลับไปเขาเคลียร์ช้าสกัดอะ
เฮ้ยออยโดน
เอาชาลอตไปชนอ้อยก็ได้เอาคีร่าไปชนก็ดีได้หมดเลยจังหวะนี้เลือกเล่นได้เลย เฮ้ย
อุ้ยยังไงอุ้ย
เปิดล่อเฉยๆก็พอไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดสุดนะเดี๋ยวโดนลาดนะมันเป็นอีกนะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสกัดโดนอุ้ยสกัดโดนอุ้ยสกัดโอ้ย
โอ้ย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 โดนซอยซอยโดนซอยโดนซอยเฮ้ยโป๊กสองโป๊กสองแบบนี้ยังไงดีโอ้โหซอยตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
zata อยู่ข้างหลังบินมาห้า stack ถึงแวนหรือไม่ถึงแต่เหมือนจะไม่พอไปแล้วครับเรียบร้อยเจอกัน
โอ้โหเรียบร้อยครับพี่ไปเกิดครับ เจอกันครับผมเรียบร้อยครับ
เหมือนแบ่งหน้าที่กันแปลกๆวะ
จีจี
สกัดโดนซอยจนจนจะตายอ่ะแล้ว
แปลกๆพี่
zata ก็ไปดักแล้วก็มีคนตายก่อนเนี่ย
เหมือนเล่นเล่นกันคนละช็อตเฮ้ เล่นกันคนละจุดอะ
คอกันไม่ดีแบ่งงานกันไม่ถูก จบละ
เรียบร้อยครับสองศูนย์คุณสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวตก
โอเค
เรียบร้อยครับ
นี่เบอร์สามนี่คือจบแล้วใช่ไหม
อะไรนะพี่
จบแล้วใช่ไหมเรื่องเบอร์สามนี่
ใช่พี่เรียบร้อยครับจบแล้วครับแค่นี้ต้องชำระครับพี่กิตครับผม
เป็นไง น่าจะน่าจะต้องมีเรื่องคุยกันเยอะนะที่ดูทรงนะ
รอบ ใช่เดี๋ยวอยู่ <laughs> ทีมนี้ผมแพ้พี่กิตใช่ไหมพี่กิตมาท้าผมเดี๋ยวผมขอท้าพี่กิตคืนมั่งผมขอท้าพี่กิตนะครับผมมีอีกทีมหนึ่งแต่ว่าทีมนี้ผมว่าผมไม่แพ้ของฝั่งพี่กิตแน่นอนอันนี้เป็นทีมของโค้ชเซียนแต่ว่าผมมีทีมของอาจารย์โค้ชเซียนพี่อยากลองไหม
อ่า ครับ ก็คือตึงกว่าทีมนี้
ตึงกว่าแน่นอนก็คำว่าอาจารย์นะพี่
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเออได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีมน้องๆพี่น่าจะว่างกันอยู่เอาเลยปะล่ะ
ครับผม เอาเลยไหมล่ะพี่ได้เดี๋ยวผมทักคุยให้เลย
โอเค ถ้าอยากดูทีมของน้องๆกิจงานนะครับเจอกับทีมของอาจารย์โค้ชเซียนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วมารอดูกันใน อี พี หน้านะครับผมก็สรุปแล้วบาร์คิดว่าไงสองเกมที่ผ่านมาอะไรคือปัญหาของทีมบาร์
Elandorr พยายามทำ off มากเกินไปครับผมแบบว่าจริงๆแบบมันไม่ควรไปแช่อะไรมากขนาดนั้นมันควรแบบฟาร์มให้ถูกจังหวะมันมันควรย้ำเป็น timing timing อ่ะแล้วก็กลับไปฟาร์มพอรอบนี้ได้กลับไปฟาร์มอันนี้เหมือนแบบมันมันแช่ timing เกินไปครับผมจริงๆแบบ off ควรได้มากกว่านี้แต่ว่าแช่ไปแล้วก็ได้น้อยไปด้วย
แล้วทีมพี่เกมแรกคิดว่ามีอะไรไหม
จริงๆผมว่าทีมผมเป็นลูกไก่ในกำมือนะพี่ <laughs> ดู
<laughs>
ผมดูดูไปดูดูมาแบบว่าพี่ทีมวิกฤตคือแบบถ้าจะจบก็คือจะจบได้แบบแทบจะตลอดเลยถ้าคือถ้าจะเล่นทีมผมก็แบบน่าจะสู้ยากครับผม
ก็ให้คนดูคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าทีมผมมันพลาดอะไรบ้างเกมแรกนะครับผมเป็นเรื่อง
ครับ
draft หรือว่าเรื่อง gameplay อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วเกมสองคิดว่าไง
เกมสองผมว่าจริงๆต้นเกมผมว่าโดนหนักไปครับผมถ้าเกิดว่าไม่โดนตอนต้นเกมแบบว่าแบบยังทรงๆแบบว่าแบบผมว่า zata แบบ
ทำช้าปะต้นเกมอ่ะ
มัน ทำช้าด้วยจริงๆมันต้องมีช็อตที่แบบว่าเราต้องทิ้ง wave กลางเพื่อไปมุดชาร์ลอตอะไรเงี้ยพี่แล้วก็ไม่แบบไปมุดข้างล่างแล้วปล่อยให้อ้อยเคลียร์มัวมัวแต่แบบเคลียร์กลางเกินไปแต่ว่าก็ต้องชื่นชมในเรื่องของตอนกลางเกมที่แบบว่าได้ของคีร่ามาแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดีพี่กิตมองว่าไงครับ
อ่า อย่างที่ว่าพูดนั่นแหละแต่พี่ว่าป่าเหมือนพอเกมตามปุ๊บก็ไม่ค่อยกล้าเดินเกมปะถ้าที่แบบเกมแรกอะที่เล่น Elandorr คือแบบอ่าทำ off ทำ off ทำ off รัวๆแต่พอแบบเป็นเกมตามแบบเหมือนใจเสียปุ๊บรู้สึกแบบเกมสองไม่ค่อยกล้าเล่นไหมแต่ว่าฮีโร่ตำแหน่งป่ามันก็ไอ้นี่ด้วยแหละฮีร่ากับอ้อยอะมันแบบเงินห่างกันมันก็ไม่ค่อยกล้าสู้แล้วเห็นตอนต้นเกมปลาแม่งเดินหนีรัวๆเลยเขาไหวเขามาเวทมาอะไรเงี้ยรัวๆเลยส่วนทีมพี่แม่งเหมือนแบบประมาทกันเอง
แล้ว ใช่ ก็ ใช่ใช่ คือเล่นเอาสนุกแล้วอะพี่คือแบบมองดูก็รู้อะว่าแบบเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมืออะพร้อมขยี้เมื่อไหร่ก็ได้อะ
เออ ก็ถ้าเจอตี้ของอาจารย์วาก็อาจจะไม่ได้ติดเล่นขนาดนี้นะก็แบบคงจะเม้มแหละโอเคก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าอยากดู อี พี สองชนตี้กับอาจารย์โค้ชเซียนนะผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมจะได้ตัดจะได้เอามาลงให้ทุกคนดูไวๆนะครับผมเพราะรู้ไงว่าอยากดู
ตึงแน่นอนบอกเลยว่าสนุกกว่า อี พี นี้แน่นอนเพราะว่าเป็นถึงขั้นอาจารย์มาเล่นให้ทุกคนดูครับผม
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับ